Tech Otaku Save the World ข้อความไม่ง่ายแต่แฝงไปด้วยพลังในการขับเคลื่อนบางสิ่ง สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับวันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆ คุยกันในหัวข้อ ที่แม้แต่ผมเองก็กำลังถามตัวเองอยู่เหมือนกันว่า ถ้าต้องเลือกเล่นเกมจากค่าย miHoYo หรือ HoYoverse สักเกม เกมนั้นควรจะเป็นเกมไหน เนื่องจากอายุอานามก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะครับ จะให้เวลามาทุ่มเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนเหมือนเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้แล้วเลยลองไปค้นหาข้อมูลดูว่า แต่ละเกมมีจุดเด่นข้อดีข้อเสียแบบไหน จะได้เอามาเปรียบเทียบ จะได้เอามาปรับให้เหมาะกับตารางงานของตัวเองในปัจจุบัน และไหนๆก็ทำแล้วเลยอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆที่กำลังก้าวเข้ามาสู่วังวนของเกมกาชา ด้วยคำถามง่ายๆที่ว่าถ้าจะเริ่มเล่นเกมของค่ายนี้ เริ่มเล่นเกมไหนดีที่สุด และต้องบอกก่อนเลยว่านี่เป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัวเท่านั้น เป็นเพียงความเห็นที่อยากจะเอามาแชร์แค่นั้นเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากจะแชร์ในมุมของตัวเองก็สามารถทำได้เลยนะครับในคอมเมนต์ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี 2 โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ 2 เติมแบบ UID ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถไปสอบถามได้ที่เพจ Facebook Line หรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป ในตอนนี้ HoYoverse มีเกมที่เปิดให้บริการอยู่ทั้งหมด 6 เกมด้วยกัน เรียงตามเกมที่เปิดให้บริการก็จะมีดังนี้นะครับ เกมแรก Gun Girl Z Honkai Gakuen 2 เปิดให้บริการปี 2014 ดาวน์โหลดเล่นได้บนแพลตฟอร์ม iOS และก็ Android เกมต่อมา Honkai Impact Third เปิดให้บริการในปี 2016 ดาวน์โหลดเล่นได้บนแพลตฟอร์ม Windows iOS และ Android ต่อมาเป็นเกมที่ผมเล่นเป็นเกมแรกของค่ายนี้เลยนะครับ กับ Genshin Impact เปิดให้บริการในปี 2020 ดาวน์โหลดเล่นได้บนแพลตฟอร์ม Windows PlayStation 5 iOS และ Android ส่วน PlayStation 4 นั้น ล่าสุดมีประกาศจาก Official แล้วนะครับ ว่าทำการถอดออกจากร้านค้าและหยุดการอัปเดต เนื่องด้วยข้อจำกัดด้านประสิทธิภาพของอุปกรณ์ ขนาดของแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์ม และเหตุผลอื่นๆ มีผลวันที่ 10 กันยายนนี้ ถัดมาอันนี้เคยได้ยินแต่ชื่อนะครับ แต่ว่าไม่เคยเล่นกับ Tears of Themis เปิดให้บริการในปี 2020 ดาวน์โหลดเล่นได้บนแพลตฟอร์ม iOS และ Android ต่อมา Honkai Star Rail เปิดให้บริการในปี 2023 ดาวน์โหลดเล่นได้บนแพลตฟอร์ม Windows PlayStation 5 iOS และ Android แล้วก็สุดท้ายณตอนนี้นะครับ Zenless Zone Zero เปิดให้บริการในปี 2024 ดาวน์โหลดเล่นได้บนแพลตฟอร์ม Windows PlayStation 5 iOS แล้วก็ Android และผมเชื่อว่าเพื่อนๆ น่าจะไม่ได้อยากเล่นเกมทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาแนะนำไปทีละเกมแล้วกัน เกมแรก Gun Girl Z หรือ Honkai Gakuen 2 Gun Girl Z เป็นเกมแนว Action Shooting สไตล์ Side Scrolling 2D ที่มีกราฟิกและตัวละครสไตล์อนิเมะ ผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็นเคียนาคาสลานาที่ต้องออกเดินทางต่อสู้กับซอมบี้ที่เกิดจากหายนะฮอนไกพร้อมกับเพื่อนๆ เพื่อเอาชีวิตรอด และค้นหาความจริงเบื้องหลังการล่มสลายของโลก แม้ว่าปัจจุบันจะยังมีอัปเดตอยู่ แต่กลุ่มผู้เล่นน่าจะน้อยลงมากๆแล้วนะครับเกมนี้ เกมถัดมา Honkai Impact Third Honkai Impact Third เป็นเกมแนว Action Hack and Slash ที่เน้นการต่อสู้ที่รวดเร็ว และใช้คอมโบต่อเนื่อง มีกราฟิกสไตล์อนิเมะ 3D ที่สวยงาม เมื่อโลกถูกคุกคามจากพลังลึกลับฮอนไก ผู้เล่นจะได้นำทีมเหล่านักรบหญิงวอลคิลี่ซึ่งประกอบด้วยเคียน่าและผองเพื่อน เพื่อต่อสู้กับพลังฮอนไก และปกป้องมนุษยชาติ พร้อมกับเปิดเผยความลับและอดีตอันน่าเศร้าของตัวละคร ถ้าถามผมนะทุกคนเริ่มเล่นวันนี้ก็ยังได้รับประสบการณ์เล่นที่ยอดเยี่ยมอยู่ส่วนทางด้านของเนื้อเรื่องถ้าใครเล่นวันนี้เพื่อนๆจะได้เสพเนื้อเรื่องของ part 1ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับเพราะว่าในเรื่อง part 1เนี่ยจบไปแล้ว หลังจากเล่นจบสามารถต่อที่ part 2ได้เลย จากประสบการณ์ส่วนตัวถ้าใครข้ามอาจจะมีบาง moment เวลาคุยกับกลุ่มคนเล่นเกมนี้ แล้วรู้สึกว่าเราอาจจะดูเป็นคนนอกประมาณนึงเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนที่เล่นเกมนี้มาก่อนเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูล หรือไม่ก็มีความรู้จักตัวละครเก่าๆมาก่อนแล้ว ส่วนเราที่เป็นคนเล่นเฉพาะเกมใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าตัวละครที่พวกเขาหมายถึงเนี่ยคือตัวละครไหน เนื่องจากโมเดลหน้าตาของตัวละครบางตัวจากนี้จะมีความคล้ายกันเป็นอย่างมากนะครับผู้พัฒนามักใส่มา service แฟนเกมของเขาจริงๆ ฉะนั้นก็ให้คิดดีๆนะครับว่าจะข้ามเกมนี้ดีไหม ผมเจอมากับตัวแล้วทุกคนเล่นเกมใหม่ของค่ายสนุกน้อยลงประมาณนึงเลย เพราะว่าไม่เล่นเกมนี้ ต่อมา Genshin Impact เกมแรกที่ผมเล่น และเป็นเกมที่ทำให้คนรู้จักค่ายนี้มากขึ้น Genshin Impact เป็นเกมแนว Open World Action RPG ที่มีโลกกว้างใหญ่รอให้เราไปสำรวจ มีตัวละครมากมายให้เก็บสะสม และที่น่าสนใจพอๆกับเนื้อเรื่องเลยนั่นก็คือ ระบบธาตุที่มีมากถึง 7 ธาตุให้ใช้ในการต่อสู้กับศัตรู ผู้เล่นจะรับบทเป็นนักเดินทาง ที่ถูกเทพเจ้าลึกลับทำให้ต้องพลัดพรากจากฝาแฝดและพอตื่นขึ้นผู้เล่นจะได้ออกเดินทางไปในโลกเทแวตเพื่อตามหาฝาแฝดและไขปริศนาของเทพเจ้าและอาณาจักรต่างๆ ซึ่งล่าสุดได้มีการเปิดเผยเนื้อหามาอย่าง Honkai Chapter บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆทุกคน เกมนี้ส่วนตัวอยู่กับมันมา 5 ปีนะครับ ช่วง 2-3 ปีแรกเกมสนุกมากเลยทุกคน ได้เห็นการเติบโตของเกมเรื่อยๆทางด้านการออกแบบตัวละครแล้วก็เนื้อเรื่อง ถึงแม้ว่าส่วนตัวคิดว่าในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาสำหรับผมมันคือจุดอิ่มตัวแล้วนะครับ แต่เชื่อว่าถ้าเพื่อนๆเริ่มเล่นในวันนี้ ประสบการณ์เล่นจะแตกต่างจากที่ผมเคยเจอมาอย่างแน่นอน เพราะว่าในช่วงเวอร์ชัน5.0 ถึง 5.8 มันเพิ่มระบบช่วยเหลือมือใหม่เข้ามาเยอะมากๆ แทบจะเป็นคนละเกมกับตอนเกมเปิดเลยนะครับ บอกเลยว่าถ้าเล่นเกมนี้ตอนนี้เพลินแน่นอน เกมถัดมา Tales of Themis เกมที่บอกเลยว่าไม่ใช่แนวผมจริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นเกมแนวจีบหนุ่ม Tales of Themis เป็นเกมแนว Visual Novel ที่ผสมผสานการสืบสวนคดีความเข้ากับเรื่องราวโรแมนติก มีการรวบรวมหลักฐานและโต้แย้งในศาลซึ่งเป็นหัวใจหลักของเกม ผู้เล่นจะรับบทเป็นทนายความสาวที่ต้องไขคดีลึกลับต่างๆในเมืองสเทลิสโดยได้รับความช่วยเหลือจากชายหนุ่ม4คนที่มีความสามารถและภูมิหลังแตกต่างกัน ซึ่งในขณะที่ไขคดี ผู้เล่นจะได้พัฒนาความสัมพันธ์และเปิดเผยแผนการสมคบคิดอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ภายในเมือง สาวๆคนไหนเบื่อหนุ่มในชีวิตจริง ก็สามารถเข้าไปเล่นเกมนี้ได้นะครับ ตัวละครชายบอกเลยว่าหล่อสุดๆไปเลย แล้วก็มาถึงเกมที่ผมเพิ่งเปิดใจเล่นได้ไม่นานนี้นะครับ อย่าง Honkai Star Rail Honkai Star Rail เป็นเกมแนว Turn Based RPG ที่มีจุดเด่นในเนื้อเรื่อง และการผจญภัยในอวกาศ มีระบบการต่อสู้ที่ต้องใช้กลยุทธ์วางแผนจัดทีมเพื่อสู้กับศัตรูแน่นอนว่าเกมใหม่ที่ออกต่อจาก Genshin Impact ก็ต้องมีเรื่องของระบบภาพเหมือนกันนะครับ เราจะได้รับบทเป็นตัวเอกที่ไร้ความทรงจำและได้รับเซวารอนเข้าสู่ร่างกาย แถมต่อมาก็ได้เข้าร่วมกับทีม Astral Express เพื่อออกเดินทางไปทั่วกาแล็กซี่ทำการไขปริศนา และแก้ไขวิกฤตการณ์ที่เกิดจาก Stellaron บนดวงดาวต่างๆ ส่วนตัวตอนแรกเล่นได้ไม่นานนะครับ เพราะเป็นเกมแนว turn-based แถมยังมีระบบ auto อีก คือมันชวนหลับทุกคน เล่นตอนแรกๆเนี่ยสารภาพว่าไม่ไหวจริงๆนะครับ จะหลับให้ได้ แต่นั่นเป็นเพราะผมไม่ค่อยเล่นเกมแนวนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเกมนี้ไม่ดีนะครับทุกคน เพราะสุดท้ายผมก็เปิดใจกลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งในช่วงเวอร์ชัน 2.0 จนถึงตอนนี้ จริงๆ ตอนปลายๆ 2.0 ก็มีเบื่อๆอยู่นะครับที่เกมพยายามขายตัวละครมาอย่างเดียวเลย ตัวละครเก่าแทบจะเล่นไม่ได้ และล่าสุดก็เป็นแบบนั้นอีกแล้วทุกคนในเวอร์ชัน 3.0 จนถึงตอนนี้เวอร์ชัน 3.4 ถ้าคุณมีตัวละครที่เกมมันขายปัจจุบันนี้มากพอ คุณก็สามารถผ่านคอนเทนต์ต่างๆได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวละครเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นตัว DPS หรือว่าตัว Support ที่เหมาะสม บอกเลยว่าผ่านคอนเทนต์ยากแน่นอนครับ เกมสุดท้าย Zenless Zone Zero Zenless Zone Zero เป็นเกมแนว Action RPG ที่มีฉากหลังเป็นเมืองในยุคหลังภัยพิบัติเน้นการต่อสู้ที่รวดเร็ว และการศิลป์สไตล์ Urban Fantasy ที่มีเอกลักษณ์โลกถูกทำลายโดยหายนะที่เรียกว่า Hollow ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Proxy ผู้มีหน้าที่นำทางผู้คนเข้าสู่ Hollow เพื่อต่อสู้กับสัตว์ประหลาด เก็บเกี่ยวทรัพยากรและรวบรวมข้อมูล โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาในซากปรักหักพัง ใครเป็นสายชอบเกมต่อสู้เร็วๆเน้น skill play สูงๆ เกมนี้จะตอบโจทย์เป็นอย่างดีนะครับแม้ว่าเกมเพิ่งจะเปิดตัวได้ไม่นาน แต่ก็เป็นเกมที่รับฟังเสียงผู้เล่นเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าหนึ่งในระบบที่น่าเบื่อของเกมในช่วงแรกๆเลยก็คือระบบทีวีที่ต้องให้เราบังคับบังบูเพื่อผ่านด่านต่างๆ ซึ่งมันกินเวลานานกว่าต่อสู้อีกนะครับ ซึ่งผมที่เล่นตั้งแต่เกมเปิดเนี่ยก็เลิกไปพักหนึ่งนะครับ เนื่องจากระบบทีวีนี่แหละจนการมาถึงของเวอร์ชัน1.4 ที่ปรับให้ระบบทีวีที่ว่านี้น้อยลงจนแทบตอนนี้ไม่เจอเลยนะครับ จากใจคือมันดีขึ้นจริงๆทุกคน ซึ่งตอนนี้เกมก็เดินทางเข้าสู่ช่วง 2.0 แล้ว ส่วนตัวคิดว่ากำลังไปได้ดีนะครับ ยังมีอะไรให้ผู้พัฒนาได้ลองผิดลองถูกอีกเยอะ ถ้าเพื่อนๆเริ่มเล่น Zenless Zone Zero ตอนนี้ รับรองว่าจะได้รับประสบการณ์เล่นที่ดีกว่าช่วงเกมเปิดอย่างแน่นอน อะแฮมอะแฮมขอแวบมาเมาส์มอยเรื่องเกมใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงหน่อยละกันนะครับ กับเกม Honkai Nexus Enigma เกมใหม่ที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้ว โดยมีการประกาศครั้งแรกในงาน Star Rail Live Concert เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2025 ที่ผ่านมา จากการวิเคราะห์ดูเหมือนว่าเกมนี้จะเป็นเกมในซีรีส์ Honkai และคาดว่าจะเป็นแนว Creature Collector หรือการสะสมและฝึกฝนสัตว์เลี้ยงคงเป็น feel เดียวกับโปเกมอนแหละมั้งครับ โดยมีตัวอย่างสั้นที่แสดงให้เห็นถึงตัวละครหลักอย่างเคียน่าจาก Honkai Impact Third และเบสจาก Honkai Star Rail อยู่ในเฟรมเดียวกัน ก็ได้จะสื่อว่าเกมนี้จะหยิบเอาตัวละครจากซีรีส์ Honkai มาเอง และสำนักข่าวหลายแห่งนะครับ แต่ก็คาดการณ์ว่าในงาน Gamescom 2025 ที่มันจะมาถึงในเดือนนี้ อาจมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของเกมนี้ก็เป็นได้ หรือถ้าไม่มาในงานนี้ก็อาจจะมีประกาศอีกที่ไม่ช่วงปลายปีนี้ก็อาจจะเป็นต้นปีหน้านะครับ ใครเป็นแฟนเกมซีรีส์ Honkai ตั้งตารอได้เลย หรือถ้ามีข่าวของเกมนี้ออกมาเมื่อไหร่เนี่ยช่องเราจะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ ความเป็นส่วนตัวนะครับผมคิดว่าให้ทุกคนเริ่มจาก Genshin Impact จะเป็นตัวเลือกที่ basic ที่สุดนะครับทุกคนถามว่าเอาเกณฑ์อะไรมาตัดสินในเรื่องนี้นะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของเนื้อเรื่องทุกคน Genshin Impact ตอนนี้เดินทางไปถึง Nod-Krai ซึ่งเอาจริงในเขาเรียกว่า roadmap แรกเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่เมืองมอสตัดถึงสนารยา7เมือง7ธาตุใช่ไหมครับแต่เนี่ยกลายเป็นมันแทรก Nod-Krai ขึ้นมาเว้ยอารมณ์มันเป็นจุดพักให้กับผู้เล่นอย่างนั้นนะครับจะได้สรุปทุกเรื่องตั้งแต่เกมเปิดจนถึงปัจจุบันและพอเรารับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเนี่ยเราค่อยไปลุยที่เมืองน้ำแข็งอะไรแบบนั้นทุกคนฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครคิดว่าจะเริ่มเล่นเกมไหนของค่ายดีผมแนะนำเป็นเกม Genshin Impact เลยนะครับ ส่วนเรื่องของตัวละครนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเปิด free form ของเกมอื่นอยู่เหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่เกมนี้เปิดมานานแล้วตัวละครมันเยอะ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าผู้พัฒนาสามารถเกลี่ยให้ตัวละครหลายๆตัวเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่ ลองมาเปรียบเทียบกับอีกหลายเกมของค่ายที่ออกมานะครับ บอกเลยว่าโอ้โห เห็นชัดเจนมากนะครับ ตัวละครบางตัวของอีกเกมเนี่ยปัจจุบันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ตัวละครมันเอาไวมากๆ ต้องไปใช้ตัวละครใหม่เท่านั้นจึงสามารถผ่านคอนเทนต์ใหม่ๆของเกมได้ แต่ของ Genshin ไม่ใช่ทุกคน ของ Genshin เนี่ยถ้าเราสามารถปั้นตัวละครได้ดีมากๆ หรือไม่ก็ปลดกลุ่มดาว หรือถ้าเกิดว่าจะให้ perfect จริงๆไงเนี่ย C2 R1 ได้เนี่ยก็สามารถใช้งานผ่านแทบทุกคอนเทนต์ของเกมได้เลยนะครับ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ gameplay ส่วนตัวแล้ว ส่วนนอกนั้นผมรู้สึกว่ากาชาก็ยังไม่เกลือมากนะ จากเกมทั้งหมดที่ผมเล่นนะครับ กาชา Genshin ยังคงแบบว่า <laughs> เป็นกาชาให้ดีมากๆอยู่นะฮะ ส่วนกาชาที่แย่เนี่ยผมให้เป็นเกม <laughs> Zenless Zone Zero แล้วกันนะครับ เกมนั้นเกลือแบบเกลือมากทุกคนรุน rate ทีนี่บอกเลยว่าแทบใจสลายนะฮะ ส่วนของไกซาเรียวก็เบเบทุกคนมันเป็นเกม turn-based ด้วย อาจจะบังคับตัวละครไปบ้างนะครับ แต่เรื่องของกาชาก็มีได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ โดยรวมๆก็ <laughs> เกลือแต่น่าจะเกลือน้อยกว่า Zenless Zone Zero นะครับ เกมนั้นพอเกลือแล้วรู้สึกว่า <laughs> ไปต่อไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่เป็นว่าประมาณนี้ทุกคนหวังว่าจะพอช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับและก่อนจากกันไปใครกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือดีๆแนะนำนี่เลยครับ Overtopup ร้านเติมเกมราคาถูกถูกกับภัยไร้ปัญหา refund มากวนใจแน่นอนทางร้านบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับใครที่สนใจสามารถทักสอบถามมาที่เพจหรือเติมด้วยเองผ่านเว็บไซต์ได้เลยครับที่อยู่ใต้คลิปขอบคุณมากเลยครับที่ดูจนจบไปเจอใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ